อีกหนึ่งเมนูขายดีที่ครัวเตยหอมครับ เมนูนั้นก็คือนึ่งปลาทับทิมพร้อมน้ำจิ้มแซ่บๆนะครับ สำหรับเมนูนี้เป็นเมนูที่ลูกค้านำปลาทับทิมมาให้เรานึ่งนะครับ ลูกค้าท่านนี้ขอเพิ่มเติมมา 2 อย่างครับ 1 ขอผักเยอะๆครับ แล้วก็ 2 ขอน้ำจิ้มรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามนะครับ อันดับแรกเราไปดูปลาทับทิมของลูกค้าก่อนเลยครับ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ ทั้งด้านนอกและด้านใน ปลาตัวนี้น้ำหนักน่าจะประมาณ 1 กิโลครับ เราจะใช้เวลาในการนึ่งประมาณ 25-30 นาทีนะครับ หลังจากที่เราล้างปลาเสร็จแล้วครับ เราไปจัดปลาลงซึ้งได้เลยนะครับ ในระหว่างนี้เพื่อนๆจะใส่ผักอะไรเตรียมมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ เราจะจัดลงซึ้งทีเดียวเลยนะครับ สำหรับผักที่เราจะใส่วันนี้มีตามนี้เลยครับ 1 กะหล่ำปลีครับ 2 ผักกาดขาวนะครับ 3 ขึ้นฉ่ายครับ 4 ขิงซอยครับ และก็แต่งสีสันให้สวยงามด้วยแครอทนิดหน่อยครับ จัดผักของเราวางให้รอบๆตัวปลาได้เลยครับ เพื่อให้สุกพร้อมๆกับปลาได้เลยครับ หลังจากที่เราเตรียมผักและปลาของเราเสร็จแล้วครับ ปิดฝาได้เลยครับ เราจะนำไปนึ่งประมาณ 25-30 นาทีนะครับ ในระหว่างที่เรานึ่งปลาครับ เราไปตำน้ำจิ้มไว้รอได้เลยนะครับ เตรียมวัตถุดิบตามนี้เลยครับ พริกขี้หนูสวน 1 กำมือครับ พริกแดงจินดา 1 กำมือนะครับ แล้วก็กระเทียมจีนประมาณ 4-5 กลีบครับ โขลกทุกอย่างให้ละเอียดนะครับ แล้วเราค่อยมาปรุงกันครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่เห็นคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ครัวเตยหอมนำเสนอเกี่ยวกับเมนูอาหารตามสั่งครับ ทำได้ขายจริงทุกเมนูนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ครัวเตยหอมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ หลังจากที่เราโขลกละเอียดแล้วครับ เรามาเริ่มปรุงกันได้เลยนะครับ อันดับแรกครับ น้ำปลาประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับ อันดับต่อมาครับ น้ำตาลทรายครับ 2-3 ช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันครับ ลูกค้าขอให้รสชาติออกเปรี้ยวนำหวานตามนะครับ ส่วนมะนาวผมใช้ 2 ลูกครับ เพื่อให้ออกรสชาติเปรี้ยวนำหวานตามนะครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างแล้วครับ คนให้เข้ากันนะครับ แล้วก็ชิมรสชาติให้เรียบร้อยครับ หลังจากที่เสร็จแล้วตักใส่ถ้วยไว้รอได้เลยครับ สำหรับเมนูที่ลูกค้าเอาของมาให้เราทำแบบนี้นะครับ เพื่อนๆต้องระวังให้มากนะครับ ผิดพลาดขึ้นมาเข้าเนื้อเราได้นะครับ หลังจากที่เรานึ่งปลามาได้ประมาณ 25 นาทีครับ ปลาของเราสุกดีแล้วครับ ถ้าไม่แน่ใจให้เพื่อนๆเอาส้อมจิ้มดูได้นะครับ ถ้าจิ้มทะลุเป็นอันว่าใช้ได้ครับ หลังจากที่เพื่อนๆเช็คดูแล้วว่าปลาของเราสุกดีครับ ให้ยกลงมาจากเตาได้เลยนะครับ พร้อมที่จะจัดเสิร์ฟให้ลูกค้าครับ จัดเรียงปลาของเราให้สวยงามครับ แล้วก็ใส่ผักที่เรานึ่งมาด้วยกันนะครับ ครัวเตยหอมหวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมครับ ขอบพระคุณที่แวะเข้ามาติดตามครัวเตยหอมนะครับ กราบขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่แวะเข้ามาอุดหนุนครับ ครัวเตยหอมขอขอบพระคุณมากๆครับ